สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เอริก เทนฮากโมโหที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดการเซ็นสัญญากับอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์จนเป็นเหตุให้ทำให้ตัวของเขานั้นต้องถูกไล่ออก มีรายงานอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับที่เป็นบทสัมภาษณ์ของเอริก เทนฮากอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งถูกไล่ออกจากตำแหน่งไปเมื่อ2วันก่อนโดยเอริก เทนฮากนั้นอ้างว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้สนับสนุนความต้องการของเขาในการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมมากเพียงพอจนเป็นเหตุทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำอันดับได้ไม่ดีเท่าไหร่นักในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกจนเป็นเหตุทำให้ตัวของเขานั้นต้องถูกไล่ออกจากตำแหน่งไปในที่สุดนะครับโดยนับตั้งแต่ที่เอริก เทนฮากนะครับย้ายมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นตัวของเขาก็ได้ใช้จ่ายเงินไปแล้วเกือบ600ล้านปอนด์นับตั้งแต่กลุ่มอีนีออสที่นำมาโดยเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์เข้ามาบริหารสโมสรโดยเฉพาะในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นเอริก เทนฮากใช้จ่ายเงินไปมากกว่า200ล้านปอนด์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่เอริก เทนฮากถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วตัวของเขาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกในประเทศบ้านเกิดผ่านทาง ESPN Sport โดยอ้างว่าตัวของเขานั้นไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีพอจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารของแมนยูโดยเฉพาะนักเตะ4รายที่ตัวของเขานั้นอยากจะคว้าตัวเข้ามาอยู่ในทีมของเขาเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่ เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ย้ายจากไบรตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2023 เฟเดริโก บานเบเดจากเรอัลมาดริดและเฟรงกี้ เดยองจากบาร์เซโลนาโดยตัวของเอริก เทนฮากนั้นมองว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมที่จะทำตามข้อเรียกร้องและคว้าตัวนักเตะที่เขาต้องการเข้าสู่ทีมได้แล้วแล้วก็ผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะต้องดีขึ้นทันตาเห็นอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ตัวของเขาได้รับจากสโมสรก็คือกาซีเมโรและโมนูเอล อูกาเตซึ่งตัวของเขานั้นมองว่าไม่ใช่การเสริมทัพที่ตรงตามความต้องการของเขาแบบ 100% และตัวของนั้นรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จทั้งที่ตัวของเขานั้นเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจในตัวของผู้เล่นรายนี้ก่อนลิเวอร์พูลเสียอีกใช่ผมไม่พอใจกับการบริหารของสโมสรในช่วงที่ผ่านมาผมเชื่อว่าถ้าหากเราสามารถคว้าตัวแฮร์รี่ เคนมาร่วมทีมได้แล้วแล้วก็แฮร์รี่ เคนจะยิง30ประตูต่อฤดูกาลให้กับทีมของเราได้อย่างแน่นอนแต่ฝ่ายบริหารกลับบอกผมว่าแฮร์รี่ เคนนั้นมีค่าตัวและค่าเหนื่อยที่แพงจนเกินไปและพวกเขาก็ได้ไปจัดเตรียมรามุนฮอยลุนเอาไว้ให้กับผมแล้วในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแน่นอนว่าผมบอกพวกเขาไปว่าฮอยลุนอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวแต่แฮร์รี่ เคนสามารถเป็นตัวหลักของทีมได้ในทันทีแต่สุดท้ายแล้วผลงานของทีมก็ตามที่เห็นเรามีประตูได้เสียที่ติดลบเพราะไม่มีกองหน้าที่ดีเหมือนกับแฮร์รี่ เคนและในส่วนของกองกลางนั้นผมชื่นชอบอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นอย่างมากแต่พวกเขาก็ไปคว้าตัวกาซิเมโรซึ่งแน่นอนว่านี่อาจจะเป็นอีกครั้งที่ผมไม่ได้ตัวผู้เล่นตามที่ต้องการ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องทุกอย่างมันได้จบลงไปแล้วและตอนนี้ผมขอพักผ่อนกับครอบครัวและอาจจะกลับมาพิจารณารับงานคุมทีมครั้งหลังจบช่วงเวลาพักผ่อนเอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์แบบหงุดหงิดนะฮะ ลีโอ เอ็นกูโมอาเปิดเผยความลับว่าตัวของเขานั้นได้รับคำแนะนำจากราฮิม สเตอร์ลิงก่อนตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ลีโอ เอ็นกูโมอานะครับยอดดาวรุ่งในวัย 16 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดถึงเหตุผลว่าทำไมตัวของเขานั้นถึงตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจนเป็นเหตุผลที่ทำให้ณตอนนั้นสโมสรเชลซีถึงกับหัวเสียเป็นอย่างมากที่ทีมของพวกเขานั้นถูกลิเวอร์พูลฉกตัวยอดดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมได้แบบหน้าตาเฉยโดยตัวของลีโอ เอ็นกูโมฮาได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าราฮิม สเตอร์ลิงคือคนที่อยู่เบื้องหลังกับการตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในครั้งนี้ โดยลีโอ เอ็นกูโมอานะครับปีกดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลรายนี้ได้ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ในรายการ Inside the Academy ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากที่ตัวของนั้นได้ถูกผู้ดำเนินรายการตั้งคำถามว่าคุณมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้ตัวของคุณนั้นตัดสินใจย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ส่วนทางด้านของลีโอ เอ็นกูโมอาก็ได้ตอบกลับไปว่าสมัยตอนที่ผมยังเป็นดาวรุ่งของเชลซีนั้นผมได้มีการพูดคุยกับผู้เล่นเชลซีชุดใหญ่อยู่คนหนึ่งนั่นก็คือราฮิม สเตอร์ลิงตอนนั้นเขายังเป็นผู้เล่นของเชลซีและตัวของผมนั้นก็มีโอกาสพบกับราฮิม สเตอร์ลิงเป็นระยะระยะในช่วงการฝึกซ้อมผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยดึงตัวผมไปด้านนอกของสนามฝึกซ้อมและบอกกับผมว่าเมื่อคุณเสียบอลคุณต้องแน่ใจว่าคุณอยู่ในเกมเพราะว่าในฟุตบอลระดับสูงสุดนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากดังนั้นเมื่อคุณเสียบอลแล้วก็คุณก็ต้องกลับไปเอาบอลที่คุณเสียกลับคืนมาให้ได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ใช่ปล่อยให้เป็นภาระของเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆคุณเป็นผู้เล่นตัวรุกแต่คุณต้องเล่นเกมรับให้ดีด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าคำพูดของเขาในตอนนั้นมันทำให้ผมทึ่งมากๆเพราะตอนนั้นผมยังเป็นเด็กและยังไม่ทราบถึงความสำคัญของเรื่องนี้เท่าไหร่นักผมถามเขาราฮิม สเตอร์ลิงกลับไปว่าคุณเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนเขาตอบกลับมาว่าที่ลิเวอร์พูลสอนเรื่องนี้กับเขาคำพูดนี้มันทำให้ผมรู้สึกอึ้งและร้องว้าวขึ้นมาในทันทีในเวลาเดียวกันและหลังจากนั้นผมก็ศึกษาแผนการเล่นของลิเวอร์พูลเล็กน้อยเพื่อทำการบ้านแต่หลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ติดต่อมาหาผมว่าต้องการให้ผมย้ายไปร่วมทีมด้วยและการตัดสินใจของผมในครั้งนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย โดยณตอนนี้ถือได้ว่าลีโอ เอ็นกูโมอาได้กลายเป็นผู้เล่นดาวรุ่งอนาคตไกลของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่16 ปีแต่ตอนนี้เขาลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูล U18 ปีในศึก U18 ปีพรีเมียร์ลีกและยูฟ่ายังลีกในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเชื่อว่าในระยะเวลาอีกไม่นานนะครับต่อจากนี้เรากำลังจะได้เห็นนักเตะรายนี้ก้าวขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในเร็วนี้อย่างแน่นอนนะฮะ ฟาบิโยยอมรับว่าอยากให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์เฟอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โนย้ายมาเล่นร่วมกันที่อัลอิติฮัด ฟาบิโยนะครับอดีตกองกลางชาวบราซิลจากลิเวอร์พูลได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับโดยอ้างว่าตัวของเขานั้นอยากที่จะเห็นทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โนย้ายมาค้าแข้งร่วมกันกับตัวเขาในลีกซาอุดิอาระเบียโดยนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลทั้ง3คนนี้กำลังจะหมดสัญญากับทีมดังแห่งถิ่นแอนฟิลด์เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้จนป่านนี้นะครับก็ยังไม่มีท่าทีว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นคนสำคัญทั้ง3รายนี้แต่อย่างใด โดยตามรายงานล่าสุดนะครับที่ออกมาจากทางด้านของฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมาตีข่าวในช่วงก่อนในนี้ว่าเวอร์จิล ฟานไดค์คือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลคนแรกจากทั้ง3คนนี้ที่แสดงความต้องการเป็นอย่างมากที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่ค้าแข้งกับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อไปโดยตัวของฟานไดค์นั้นกำลังรอให้ทางสโมสรลิเวอร์พูลยื่นสัญญาฉบับใหม่มาที่ตัวของเขาและจะเซ็นสัญญาในทันทีถ้าหากเป็นสัญญาระยะยาวและได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามทางด้านของฟาบินโญก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยยอมรับตามตรงว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นนับตั้งแต่ที่ตัวของเขาย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วนั้นก็แทบจะไม่ได้ติดต่อกับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ลิเวอร์พูลเท่าไหร่นักและก็ต้องยอมรับตามตรงอีกเรื่องว่าตัวของผมนั้นไม่เคยได้ยินข่าวลือหรือติดตามข่าวของลิเวอร์พูลเลยแม้แต่นิดเดียวในช่วงที่ผ่านมาแต่หลังจากที่ล่าสุดผมได้เห็นข่าวในโลกออนไลน์ว่าอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของผมอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์เวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โนกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และในตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดซึ่งตัวของผมนั้นก็มองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะชักชวนพวกเขาเหล่านั้นให้ย้ายมาค้าแข้งร่วมกันในลีกซาอุดิอาระเบีย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับที่ผมอยากจะเห็นทั้ง3คนนั้นต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่ค้าแข้งกับลิเวอร์พูลต่อไปแบบยาวๆแต่ถ้าหากว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ผมก็อยากจะเห็นพวกเขานั้นย้ายมาค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะการย้ายทีมมาร่วมทีมเดียวกันกับตัวของผมแน่นอนว่าตัวของผมนั้นรู้ดีว่าพวกเขาทั้ง3คนนั้นเก่งมากแค่ไหนดังนั้นมันจะเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดของลีกซาอุดิอาระเบียแห่งนี้และค่าตอบแทนที่พวกเขาจะได้รับนั้นจะต้องมากมายมหาศาลกว่าที่รับอยู่กับลิเวอร์พูลในตอนนี้อย่างแน่นอน ผมไม่รู้หรอกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับพวกเขาทั้ง3คนแต่ถ้าพวกเขาอยากจะได้ข้อมูลที่เกี่ยวกับลีกซาอุดิอาระเบียแล้วก็พวกเขาก็สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยและผมก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำกับพวกเขาเป็นอย่างดีแน่นอนนะฮะ เศร้าอาร์เนอร์สล็อตเปิดใจถึงเทนฮากอัปเดตแข้งเจ็บลิเวอร์พูลมั่นใจไม่นาน comeback มั่นใจไม่นาน comeback นะครับกุนซือลิเวอร์พูลรับเห็นใจเอริกเทนฮากโดนแมนยูเด้งแต่ชี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอในวงการลูกหนังพร้อมเผย4นักเตะอดเจอไบรตันอาร์เนอร์สล็อตกับเฮดโค้ชของลิเวอร์พูลยอมรับว่ารู้สึกเสียใจอย่างยิ่งที่เอริกเทนฮากกุนซือเพื่อนร่วมชาติชาวดัตช์โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลดจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา สล็อตเปิดเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่ออกไปเยือนไบรตันในถ้วยคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายวันพุธที่ 30 ตุลาคมนี้ว่าเขาเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมชาวดัตช์ซึ่งทำให้เป็นเรื่องทำใจยากขึ้นสำหรับชาวดัตช์เหมือนกันเราทุกคนอยู่ในงานนี้ดังนั้นเราจึงรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้เรารู้ว่าเขาตั้งใจทำเต็มที่มันน่าเห็นใจเขาเขาประสบความสำเร็จกับอาแจ็กซ์ได้แชมป์2รายการกับแมนยูผมคิดว่าเขาจะกลับมาคุมทีมใหญ่เร็วๆนี้พร้อมกันนี้นะครับสล็อตยังเปิดเผยว่าอลิสันเบเกอร์ ดิโก้โชต้า ฮาวิเอเลียตและเฟเดริโกเคียซ่าจะหมดสิทธิ์ลงเจอกับไบรตันขณะที่คอนเนอร์บลาสลีย์นะฮะกลับมาลงซ้อมได้แล้วจะฟิตกี่โมงสล็อตลั่นไม่ปล่อยยืมตัวเคียซ่าไม่คิดปล่อยยืมตัวอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลประกาศชัดไม่คิดปล่อยยืมเฟเดริโกเคียซ่าพร้อมบอกว่ายังตอบแบบชัดเจนไม่ได้ว่าเคียซ่าจะฟิตเต็มถังตอนไหนอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลนะครับกล่าวว่าตนไม่คิดที่จะปล่อยตัวเฟเดริโกเคียซ่าปีกชาวอิตาลีออกจากทีมแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้แม้แต่นิดเดียวแข้งวัย 27 ปีนะฮะเป็นการเสริมทัพรายเดียวของลิเวอร์พูลในตลาดการซื้อขายเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาภายหลังลิเวอร์พูลคว้าตัวเขามาจากยูเวนตุสแต่จนถึงณตอนนี้เคียซ่าก็เพิ่งได้ลงเล่นไปแค่ 3 เกมในทุกรายการแถมในช่วงต้นเดือนตุลาคมเขาก็ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าในการซ้อมจนทำให้มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตอีก เรื่องดังกล่าวส่งผลให้เคียซ่าไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองใน 5 เกมหลังสุดซึ่งมันก็มีกระแสข่าวลือว่าหงส์แดงอาจจะปล่อยตัวเขาไปเล่นแบบยืมตัวกับทีมในศึกกัลโช่อิตาลีในช่วงตลาดเดือนมกราคมของปี 2025 หลังโดนถามว่าเคียซ่าจะโดนปล่อยออกจากทีมแบบยืมตัวตามที่มีข่าวออกมาหรือไม่แล้วนั้นสล็อตก็บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในหัวของผมแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการทำให้เขาฟิตเขาไม่ได้ลงเล่นในช่วง pre-season เลยแถมในช่วงนั้นเขาก็แค่เข้า session การซ้อมแบบเบาๆด้วยเพราะเขาได้ซ้อมร่วมกับนักเตะแค่ 3 หรือ 4 คนการเล่นในลีกที่มีการวิ่งเยอะนะมันเป็นเรื่องยากสำหรับนักเตะทุกคนตอนนี้สถานการณ์ยังไม่สมบูรณ์แบบดังนั้นเราเลยกำลังพยายามหาหนทางที่เหมาะสมในการทำให้เขามีสภาพความฟิตที่ดีและผมมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าสุดท้ายเขาจะมีสภาพร่างกายไปถึงจุดนั้นได้กุนซือชาวฮอลแลนด์บอกด้วยว่ามันยังกำหนดแบบชัดเจนไม่ได้ว่าเคียซ่าจะฟิตเต็มที่เมื่อไหร่มันตอบได้ยากสถานการณ์ของเขามันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนิดหน่อยเขาซ้อมได้ไม่กี่วันก่อนที่จะเจ็บอีกครั้งผมไม่อยากกำหนดเรื่องวันหรือสัปดาห์หรอกนะเราแค่อยากทำให้เขาอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดและจะไม่มีการกดดันเขา สมิการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลใช้1แต้มจากอาร์เซนอลพัฒนาฟอร์มการเล่นต่อเนื่อง ลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเสมอกับไอบินยาอาร์เซนอล 2-2 ในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยพวกเขาต้องตามตีเสมอถึง2ครั้ง2คราแบ่งแต้มกันได้สำเร็จนะครับ กาตาสมิการนะครับกองหลังของลิเวอร์พูลออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมให้ใช้ผลการแข่งขันกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดต่อยอดพัฒนาฟอร์มการเล่นให้ดีกว่าเดิมก่อนเกมที่จะพบกับไบรตันในศึกคาราคัพกลางสัปดาห์มันยังเร็วเกินไปสำหรับฤดูกาลนี้คุณไม่สามารถพูดได้ว่าเราทำได้ดีในตำแหน่งหนึ่งหรือเล่นได้แย่มากในอีกตำแหน่งหนึ่งผมคิดว่าเราปรับปรุงในทุกแผนกทุกวันหากเราอยากประสบความสำเร็จความคิดเห็นของผมก็คือเรากำลังอยู่ในหนทางที่ถูกต้องผมคิดว่าเราต้องปรับปรุงในทุกตำแหน่งหากเราต้องการชนะในเกมฟุตบอลเราต้องปรับปรุงและพัฒนาทีมอยู่เสมอเพื่อให้ได้เล่นได้ดีขึ้นหากเราต้องการบรรลุเป้าหมาย ผมคิดว่าเราทำงานได้ดีมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ต่อไปผมคิดว่าอนาคตยากลำบากขึ้นเรื่อยๆเหมือนตอนเริ่มต้นผมคิดว่าทุกคนพร้อมสำหรับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าเราต้องลุยกันต่อไปสมิกัสกล่าว เวลาเหลือน้อยแล้วลิเวอร์พูลเร่งเครื่องเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเวอร์จิล ฟานไดค์ท่ามกลางกระแสข่าวลือจากซาอุดิอาระเบีย สัญญาของเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับปากหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลกำลังจะหมดลงเมื่อจบฤดูกาลนี้และหงแดงก็เริ่มมีเวลาเหลือน้อยลงแล้วนะครับในการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กับฟานไดค์ท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียที่ให้ความสนใจในตัวกัปตันทีมหงแดงในวัย 33 ปีรายนี้ไปร่วมทัพ แม้ว่าฟานไดค์นะครับจะยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกแต่จากสถานการณ์สัญญาของเขากลับยังไม่มีความชัดเจนและคืบหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจ้าตัวไม่ได้ให้คำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับอาร์เซนอล 2-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ ความหวังยังมีลิเวอร์พูลและฟานไดค์ยังคงเจรจากันอยู่เกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ แม้จะมีความกังวลว่าเวอร์จิล ฟานไดค์อาจตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลแต่ล่าสุดฟลอเรนซ์ พลาเทนเบิร์กนักข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมันได้รายงานมาว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลและฟานไดค์ยังคงดำเนินต่อไปลิเวอร์พูลยังคงเป็นจุดหมายปลายทางหลักของเวอร์จิล ฟานไดค์เกี่ยวกับอนาคตของเขาโดยสัญญาของเขากำลังจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลแพลเทนเบิร์กกล่าวมีสโมสรชั้นนำหลายแห่งที่สนใจกองหลังระดับโลกในวัย 33 ปีรายนี้แต่การขยายสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลยังคงเป็นไปได้ยังไม่มีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้าย และการเจรจาก็ยังคงดำเนินต่อไป สถานการณ์ของฟานไดค์ถือว่ามีความคล้ายคลึงกับเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนและโมเมดซาลาห์สองแข้งตัวหลักของหงแดงลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในช่วงเจรจาสัญญาฉบับใหม่เช่นกันซึ่งทำให้หงแดงต้องเผชิญกับความท้าทายในการรั้งตัวผู้เล่นคนสำคัญให้อยู่กับทีมต่อไป ลิเวอร์พูลต้องทุ่มสุดตัวเพื่อรั้งฟันไดให้อยู่กับทีมต่อไป ด้วยสถานการณ์ที่ผู้เล่นคนสำคัญถึง 3 ราย มีแนวโน้มที่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าลิเวอร์พูลจึงจำเป็นจะต้องเร่งตัดสินใจและทุ่มเททุกอย่างเพื่อรั้งตัวผู้เล่นเหล่านี้อย่างน้อย 1 คนให้อยู่กับทีมต่อไป โดยฟันไดถือเป็นตัวเต็งที่จะรับสัญญาฉบับใหม่ เนื่องจากเขามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทีม และยังคงเป็นกำลังหลักในแนวรับภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต แม้ว่าฟันไดจะอายุ 33 ปีแล้ว แต่เขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก และยังมีศักยภาพที่จะคุมแนวรับของลิเวอร์พูลต่อไปได้อีกหลายปี การต่อสัญญาฉบับใหม่ฟันไดจึงไม่ใช่แค่การรักษาผู้เล่นคนสำคัญ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลในการแข่งขันเพื่อชิงความสำเร็จในอนาคตนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 30 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ